ก็อาจจะโบราณนิดนึงนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละ ก็ดูโบราณโบราณนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่เนาะ เออทำกันไปอะทำกันไปพี่ทำกันไป อย่าไปคิดมาก ทำได้ก็ทำ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อะไร อ้าวให้อ่านเต็มๆ นี่นะครับร้านจัดเต็ม ดูไม่ค่อยหรูหรานะครับ แปลว่าเราก็ เหมาะสำหรับคนทั่วไปแหละคนทั่วๆไป หรูก็ได้ ไม่หรูก็ได้ อ่ะ มาได้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็ประมาณแบบมันบ้านเลยครับพี่มันบ้านมีอะไร อันนี้นอกร้านเด้อนอกร้านเด้อใครอยากกินใบมะกอกไหมเดี๋ยวเอาให้โอ้ย นี่มะละกอก็มี ร้านส้นตีนไหนก็ไม่รู้ มีตำลงตำลึงใบมะกอก มีมะละกอ เนาะ จะ ยังไงเนี่ย โอเค ตามนี้ก่อน